สวัสดีครับทุกท่านฮะสวัสดีฮะสวัสดี ตอนนี้เราทีมงานก็ พาเรามาอยู่ข้างวัดนะฮะ <laughs> ดู นะจอดรถซื้อของซื้อน้ำแข็ง อยู่สถานที่จอดนะลูกพี่ข้างวัดมี
ใกล้ใกล้ใกล้กับท่านั่นแหละชอบ
ธาตุมีเทิดอยู่ <laughs> ดู <laughs> ให้ดูทุกท่าน
จับใกล้กับเมนเดียว
โอ้โห
คือวัดบ้านนอกจะไม่มีเมนเนาะเมนจะไม่มี
ไม่มีนี่แหละมีแต่ธาตุแบบนี้แหละที่เก็บ
เคยเผาเป็นกองฟอนเลยที่มานะถ้าศพก็
อัฐิเนาะเก็บกระดูกเนาะ
เก็บดูก็มาเก็บไว้ในเนี่ย
บ้านหลังสุดท้าย ใช่ไหม
ของเราทุกคน
ของทุกคน
โอเค
จองไว้ยังอ่ะ
เดี๋ยว ตัวร้อยปีนะ
100 ปีโอ้อีกนานอย่างนั้น
โอ้100 ปีเหรอ
ผม 180
เนอะ เราไปสู่เดือนนะ
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เราก็ นู่นฮะทุกท่านทีมงานก็ซื้อขนมข้าวต้ม อาหารการกินอย่าถามนะว่าอีกกี้กับพี่เบาทำไมไม่ลงไปนะทุกท่าน
ไม่มีตังค์
เรามาดูกันดีกว่าว่าทีมงานจอดรถให้พวกเราเนี่ย
เดี๋ยวหาดราม่าว่า
อยู่ข้างวัดนี้พี่น้อง
พูดไปนิดเดียว จะขออะไรบ้างเนี่ย
ไม่เรา
ไม่แล้วถ้าเอามาก็ให้แล้วเอาแล้ว
อ่ะมาแล้วนะทุกท่านนี่โอ้
พูดจริงนะจริงนะ ถ้าให้เอาพูดจริงนะ
น้ำเอา ทำไมมีน้ำแข็งส่วนตัวด้วยเหรอ
ไอ้นี่มีเหรอ
เฮ้ยน้องไออะไรอ่ะ
ไอครีมค่ะ
ซื้อมาตัวเดียวเหรอ
เอ้า
อ้าวฉันก็ถามเขาเนาะ
เดี๋ยวกินไม่หมดซื้อ
โอ้ไม่ผมชอบมากผมชอบมากอยู่
น้องไอบอกเอ้า เอ้า
เลียแล้ว
ลูกก็ไม่ใช่
ไอ้
ไออีกแล้ว
กัปตัน
อยู่นี่
99นี่แบบนี้อะไรนี่
อะไรนี่
แบบนี้อะไรนี่
มันไม่มีลูก
แบบนี้อะไร
ถือนี่ทำไมลูก
อร่อยเหรอ
เออ
ไม่ได้กินเลยไอติมอ่ะ
นี่ 99นี่อะไรนี่ก้อยเว้ย
ไม่ได้กินไอติมอ่ะ
แบบนี้อะไรนี่
มีแบบช็อกโกแลตก็มี
แบบนี้อะไรเออ
รอ
ไม่บอก
อันนี้แบบช็อกโกแลตชิพ
นี่ฮะอ้าว
เออ บอกเก้าแล้ว
ก็ไม่ซื้อหรอกก่อนไม่อนุมัติ
วัดเหมือนจะมีงานกลางตรงกลางเต็นท์ทำอะไร
เอา
อยาก
ไม่รู้วัดนี่ในวัด
ไม่อนุมัติ
ไม่มีเงินค่าขนมเหรอ
ไม่อนุมัติ
ธรรมะสัญจรเหรอ
อ้าวไหนโกโกไลเอ้ยเดี๋ยวโกโกไล
รู้เลยผมกูได้เขารู้ใจหลวงพี่แล้ว
ฮะ นี่ทางนี้ก็ได้น้ำคงน้ำแข็งมานู่น
เดี๋ยวให้โกโกไลซื้อขนมมาฝากพี่บ่าว
ไหนเอ่ย ลูกพี่กระติกนี่หัวหน้าลูก
จัดไป
โอ้ของชอบพี่บ่าวเลย
โอ้ ไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้เกียจ เมื่อก่อนหากินยากมากนะ
ไหนขนม โอ้นั่นแหละเหมาะเลยแหละโอ้เขากิน
โอ้เนี่ยเราก็อะไรไม่รู้เลย
ไก่ขี้เกียจ
โอ้
เอาพอ
ยังเงินกูออกแล้วมึง
เล่นหางิ้ว เล่นหามางิ้วขนาดได้ตะกี้ได้เพื่อสิได้กินนี่ลูกพี่เบิ่งนี่
ไอ้ก่อนเล็กเล็กยางเลยยางเล็ก
มันเป็นขนมในความทรงจำนะหัวหน้า
เล็กเล็กเล็กมังงิ้ว
เออยางเอามางิ้ว
บ้านสมัยน้อยผมกวดน้ำป่า
นี่
เออ
กระดูกก็ได้นะ
ดูได้
กระดูกงัวกระดูกควายนั่นน่ะ
ช่วยน้ำปลา
ถ้วยสังกะสีของสอนเชิญสังกะสีโดนหมดอ่ะ อยู่ในบ้าน
นี่ไงเหมือนก้าวเลี้ยง
เหมือนขึ้นเครื่องบินเลย
ขอบใจน้องก้าวนะฮะที่เอาขนมมาให้พวกเรา
ครับผม
เนี่ยไข่เยี่ยม
กินนะฮะ
มันกินได้หลายคนนะใครขี้เกียจเนี่ย
อ่า มือ
เห็นไหม
อะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวพอโอ้เยอะเกินโอ้โห
ข้างในมันเป็นถั่วเหลืองเนาะ
เหรอ
ยังไง
ต้องอมไว้จะได้กินนานๆจะ
เหมือนถั่วเหลือง
เนี่ย
เคี้ยวหมดไว
เยอะ
อมได้หลายวันอยู่
อะไรนะ
ใครเกี่ยมที่คอเดี๋ยวหัวนะเนี่ย อะไร
อร่อยมากเลย
ข้างในมันเป็นถั่วเนี่ย
ตัว
เฮ้ย
นี่ฮะ
รสชาติที่ตามหา
อยู่ข้างวัดยาวเลย
กี่บาท กี่บาท
เส้นทางที่จะไปบ้านของน้องๆนะทุกท่าน
15 15ผมกินรสนี้แหละอยู่เวียดนามอร่อยอร่อย
เหรอ
เฮ้ยนู่นอะไรอ่ะ
ทำอันนั้นน้ำ
แทงน้ำ
อืม
บ้านก็สวยเนาะ
งาม
กัปตันทำไมไม่เอาแบบนี้เลย
ได้ผมอยากได้แบบนี้ เจ้าของบ้านมองดีขึ้นรถอยู่
เออมันคือ
อร่อย
อันนี้ระหว่างทางไปก็จะมี ข้างหน้าน่าจะมีร้านค้าอยู่หนึ่งร้าน แถวนี้ก็ถือว่ามีร้านเดียวอยู่ในป่า
ไว้ขายให้ยุง
ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่ร้านนี้
ไว้ขายยุงใช่ไหม
<laughs> นู่นหมูหมากาไก่ แถวนี้ก็บ้านใกล้กันอยู่
คลิปนี้เรากล้าลงเปล่าวะ ฮะ คลิปนี้เอกเรากล้าลงเปล่า
นู่นไงข้างหน้า
ไม่เรากล้าลงยูทูบเปล่าคลิปนี้
ทำไมอ่ะ
พูดจามลำจำจามมือเลย
เนี่ยนะ
พอแล้ว เราลงนะ พอผมพูดไม่ดีตอนแรกไง
พูดอะไรสนุกสนานดี
เนาะ
นี่ร้านค้า
น้ำปั่นเนาะ
นี่แหละ
โอ้โหฐานนี้ชอบมากเลย
ร้านค้าของทีมงานพวกเรา
เป็นตับเข้าหัก
แล้วทำไมรถมันเป็นแบบนี้อ่ะ ฮะ
หยิบขาดมาเถอะ
ข้างหน้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นทางบ้านไป
โอ้โหกากบาทแทบจะขาดเลย
บ้านน้องๆนะฮะทุกท่าน
อืมลงอะไร
แล้วเรามาดูกันว่า น้องๆ
เดี๋ยวบ้านนั้นเนี่ย
โอ้น้องๆไปโรงเรียนนะฮะวันนี้ไปโรงเรียนเด็กๆไปโรงเรียน
อุ้ย
มันจะเหลือพี่คนโต อีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปไหนนะ
ซอยซับซ้อนนะ
เลี้ยวมัน
เนี่ยน้องว่าน้องเขามาพามเอาป่าตรงนี้
ฮะ
ป่าในป่า
โอ้มันก็เยอะมันก็เพียบเลย
บักฮุงบักฮุง นี่มาแล้วมาฮอดแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
หลบเลยจอดแอบเลยเดี๋ยวรถปูนมา
ฮะนี่เหรอ
นี่ไง
ไหน
มาถึงบ้านแล้ว นาย
ถึงแล้วบ้านหลังนี้แหละกัปตันจำไม่ได้
เดี๋ยวรถปูนมา
อ่าต่อไปนิดนึง
เอาของลงกันป่ะ
เออ
กัปตันจำไม่ได้ก็เลยบอกอ่ะตรงนี้เหรอเอา
โอ้เป็นไงเสร็จแล้วเป็นไงบ้านอ่ะ
นี่เหรอประตู
นี่เลยเฮ้ยพูดดี
เชอะ และนี่คือบ้านงาน
อ่ะคือ
งามๆนะทุกท่านถึงหน้างานแล้วนะผม
โอเค โอเคครับรอครับรอสวัสดีครับ
เอา เดี๋ยวเราจะ
ใจเย็นๆเอาจะกลับจากโรงเรียนแล้วจ้ะ
เก็บของกันก่อนนะฮะทุกท่านแล้วเดี๋ยวค่อย อึ๊บมา
ไปไม่มา
ฮะ
ไปไม่ไปโรงเรียน
นี่เหรอประตู
ไม่เนี่ยมาได้นะ มาจากโรงเรียนแล้วนะ
มาทุกท่าน เก็บอุปกรณ์ลงจากรถกันก่อน
อุ้ยตัวดี
ปึ๊บ
นี่เหรอประตู
โอ้โอเคมา
ปึ๊บ เก็บของลงกันก่อน
นี่ตัวเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ FC วินาทีที่เรามาถึงนะ
เอาอะไรมั่งนี่ อย่างอื่นยังไม่ต้องลงมั้งค่อยว่า
ก็ นะโอ้โน่นมาเดินมาแล้ว
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านู่นนู่น
มาชุดนักเรียนเลยเหรอลูก
ปวดหัวค่ะเลยกลับมาค่ะไปรับ
เอาไปยังแพท
อ๋อปวดหัวบอก
ปวดหัว
น้องปวดหัวก็เลยแม่เลยไปรับมาจากโรงเรียน
เมื่อวานหัวเราะไอ้บ่าวเกินบ่เลยปวดหัวนั่นนะ
เมื่อวานนี่หัวเราะเยอะแน่ๆเลย
หัวเราะลุงบ่าวเกินลุงบ่าวพาหัวเราะหลานปวดหัวเลยลุงบ่าวโอ้ย
ปวดหัว
เออ เดี๋ยวหัวจนหัวจนปวดหัว
เขาห้ามหัวเราะเยอะเกินเดี๋ยวมันจะปวดหัว
เออ ลุงบ่าว
มันได้เหรอพี่บ่าว
ได้สิ
ลองดูสิ
อ่ะโอเคฮะทุกท่านเนี่ยจะเอาของลงฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้ยผมจะได้